หัวใจของคนที่อยู่ในตำนานโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์คนที่อยู่ในตำนานนะครับ เวลาจะพูดอะไร เวลาจะเดินเหินปฏิบัติอย่างไร ก็มีแต่คนจ้องมอง เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นนะครับ คือประสบความสำเร็จ และเป็นมรดกตกทอด เป็นสินทรัพย์ที่มีค่าอย่างยิ่งที่ควรจะเก็บรักษาเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แนวคิดที่หนึ่งก็คือว่าเขาจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่เขาบอกว่าถ้าใจคุณมองหาตาคุณจะมองเห็น แนวคิดที่สองเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการทำงาน โดยที่เขาคิดว่าในสิ่งที่เขาทำนะครับ ไม่ใช่งาน แต่มันคือศิลปะและมรดกที่เขาสามารถที่จะสร้างเอาไว้บนโลกใบนี้ให้ได้ แนวคิดที่สามคือ เขาไม่เคยลืมที่จะปรึกษาผู้ที่เก่งกว่า และผู้ที่เป็นสุดยอดในเรื่องต่างๆ ที่เขาจะต้องการเรียนรู้และพัฒนาตน แนวคิดต่อมาเขาจะต้องทำงานหนักและอดทนอย่างยิ่งยวด เพราะเขารู้ดีครับว่าความสำเร็จมันไม่มีทางลัด เขาขยันอดทนมากกว่าเดิม เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำวันนี้ ไม่ทำสิ่งนี้ และไม่ทำมากอย่างนี้ ในอนาคตเขาจะต้องมารู้สึกไม่สบายใจแน่ว่าทำไมวันนั้นมีโอกาสแล้วเขาไม่ทำ แล้วสิ่งสุดท้ายก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแรงต้าน แรงขับต่างๆ ความกดดันต่างๆ ที่มันเข้ามาถาถมในชีวิต เขาเองถือว่ามันเป็นบันไดและมันเป็นแรงผลักดันทำให้เขาก้าวสู่จากเดิมไปถูก ก้าวสู่จากจุดเดิมไปสู่จุดใหม่ และจุดใหม่นั้นนะครับ คือจุดที่เขายืนอยู่ปัจจุบัน และจุดที่เขาประสบความสำเร็จนั่นเอง เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ